สวัสดีทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำแกงคั่วกระดูกหมูนะครับผม แกงคั่วกระดูกหมูพริกแกงใต้นะครับ อร่อยอร่อยกันเลยนะครับ วันนี้ วัตถุดิบก็จะมีกระดูกหมู มีพริกแกงคั่วใต้ แล้วก็มีใบมะกรูด พริกขี้หนูสวนนะครับ นี่คือวัตถุดิบหลักของเรานะครับ ครับ ก่อนอื่นก็นำหมูไปล้างก่อนนะครับ หมูที่ได้มาก็จะเป็นหมูที่เป็นกระดูกอ่อนใบพายนะครับ เวลาเคี้ยวก็จะกรุบๆนิดนึง แล้วก็จะนุ่มๆนะครับ เนื้อตรงส่วนนี้จะอร่อยมาก ก่อนอื่นก็นำกระทะมาตั้งให้ร้อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับผม แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนิดนึง ขั้นตอนนี้คือใช้ไฟอ่อนๆเลยนะครับ เพื่อที่เราจะทำการคั่วพริกแกงให้หอมนะครับ ครับ พอกระทะเริ่มร้อน น้ำมันเริ่มร้อนเสร็จปุ๊บ เราก็จะนำพริกแกงลงไปคั่วนะครับ คั่วไปเรื่อยๆ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ คั่วให้หอมให้สุกครับ พริกแกงจะได้ไม่เหม็นเขียวนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็สุกได้ที่เราก็จะใส่หัวกะทิลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้พริกแกงไม่ไหม้นะครับ แล้วก็ติดกระทะนะครับ นี่ครับ ใส่น้ำนิดนึง แล้วก็คั่วให้กะทิกับพริกแกงเข้ากันดีนะครับ ครับ คั่วให้สุกเข้ากันดีเลยนะ พอพริกแกงคั่วจนสุกเข้ากับกะทิดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำเนื้อหมูที่เราได้ล้างไว้นะครับ เอามาใส่ แล้วก็คั่วลงไปนะครับ ครับ ขั้นตอนนี้ยังเป็นการใช้ไฟอ่อนๆอยู่นะครับ นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปครับผม แล้วก็ทำการคั่วนะครับ คั่วลงไปให้เครื่องเทศแล้วก็พริกแกงเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูนะครับ หลังจากที่เราคั่วได้จนเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำกะทิใส่เพิ่มลงไปอีกนะครับ ครับ แล้วก็จะเติมน้ำลงไปให้ท่วมครับผม แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่กะปิลงไปนิดนึง นี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ เพราะกะปิจะทำให้หอมแล้วก็อร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการเคี่ยวนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเปิดไฟให้แรงนิดนึง ให้น้ำเดือดก่อนนะครับ ปิดฝาไว้นะครับ รอไว้สักครู่ประมาณ 5 นาที พอน้ำเริ่มเดือดปุ๊บ เราก็จะทำการเบาไฟลงเพื่อ ที่จะตุ๋นไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ โดยใช้ไฟอ่อนๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากผ่านไป 30 นาทีนะครับ เคี่ยวไปนาน 30 นาที เราก็ทำการเปิดฝาดูนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าน้ำมันลดลงไปหรือเปล่า เนื้อหมูสุกหรือยัง กระดูกสุกหรือยัง แต่พอได้ที่แล้วเราคิดว่ามันสุกแล้ว เราก็จะทำการปรุงนะครับ เราก็จะปรุงรสลงไปก่อน ปรุงใส่ ชูรสลงไป ใส่รสดีลงไป แล้วก็ปรุงรสตามที่เราชอบนะ บางคนอาจจะชอบเค็มชอบหวาน ก็แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ นี่ครับเราก็จะทำการปรุงลงไปก่อนนะครับ ในขั้นตอนนี้หลังจากที่เราเคี่ยวมานาน 30 นาทีแล้ว นะครับ ใครชอบรสชาติแบบไหนปรุงได้ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้ก็จะใส่ น้ำตาลลงไปเพื่อตัดเค็มไม่ให้เค็มโดดนะครับ รสชาติจะได้นัวๆขึ้นนะครับ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้ว นะครับ เราก็จะลองเช็คดู ว่า เนื้อมันนุ่มหรือยังกระดูกสุกหรือยังถ้าสุกแล้วเราก็จะนำใบมะกรูดกับพริกขี้หนูสวนที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะเปิดไฟแรงๆ แล้วก็เคี่ยวไปอีกสัก 5 นาที พอให้ผักให้พริกกับใบมะกรูด ได้มีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วย ครับนำไปเสิร์ฟทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากครับ ใครอยากลองทำก็ไปทำตามได้นะครับ เมนูนี้อร่อยมากๆ ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง กับข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับ ครับ หมูนุ่มๆกระดูกกรอบๆเลยนะครับ เมนูนี้การันตีนะครับว่าอร่อยแน่นอนครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ